กลับมาช่วงสุดท้ายของข่าวฟ้าวันใหม่นะครับ
ครับผมฮะ
ช่วงที่แล้วก็ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องยางพารา
เรื่องยาง ครับ
พี่น้องตัวแทนชาวสวนยางเข้าไปพบรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเมื่อวานนี้
ฮะ
แล้วก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าข้อเสนอข้อเรียกร้องเป็นอะไรและรัฐมนตรีรับปากอย่างไรหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเพื่อความหนักแน่นว่ารัฐมนตรีเนี่ยพูดอะไรมาบ้าง จะได้เป็นหลักฐานมัด ให้พี่น้องชาวสวนยางมัดรัฐมนตรีเอาไว้ว่าพูดอย่างนี้เชิญครับ
ฮะ ฮะ อ่า
ผมคิดว่าข้อสองข้อนะฮะก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือ เร่งให้ มีการใช้ยาง นะครับ ข้อที่สองเนี่ยก็คือโครงการซึ่งมันจ่ออยู่แล้วอะ ที่จะใช้สินเชื่อเนี่ยรีบๆให้มันออกไปนะฮะ แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็คือเรื่องการเจรจา กับต่างประเทศทั้งในต่างประเทศที่เป็นผู้ซื้อซึ่งใหญ่ที่สุดก็คือจีนแล้วก็ประเทศที่เป็นผู้ขายซึ่งอยู่ข้างๆประเทศเรา เนี่ยผมคิดว่าในการทำทั้ง สามสี่ ข้อเนี่ยเราคิดว่าราคายางมันน่าจะสูงขึ้น ไม่น่าจะใช้เยอะครับเพราะว่าเราต้องทำให้เสร็จภายใน สองสาม เดือน สองสาม เดือนนี้ต้องเห็นผลแล้วนะฮะ คือถ้าภาษาสี่ถ้าพวกกลุ่มที่มาเนี่ยพูดจาเหมือนกันหมด แล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะทำผมนี่มีความตั้งใจที่จะทำอยู่แล้วไม่งั้นผมก็ไม่มานะ ก็ก็ ก็น่าจะดีขึ้น
ฮะนี่ก็พี่น้องชาวสวนยางพูดภาษาบ้านเราก็คือกดดันอ่ะ
อ่า ฮะ
คือเข้ามาปุ๊บไปปั๊บเพราะพี่น้องเดือดร้อนอยู่แล้ว
ครับ
ก็ต้องคาดหวังกับคนที่เข้ามาทำงานท่านก็ยืนยันว่าถ้าผมไม่ตั้งใจจะทำเรื่องนี้ผมไม่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีก็จะตั้งใจทำ
ฮะ
อ่า
ก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถในฐานะที่เป็นลูกหม้อเก่าของกระทรวงเกษตรมาก่อนนะฮะคือคือเท่าที่พี่สัมผัสก็คือคุณปิติพงศ์นี่เป็นคนเก่ง
ครับ อืม
นะฮะ แล้วก็เรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านมีความรู้เยอะมากนะต้องรอดูฝีมือนะฮะ
ครับ
เราไปกันที่ครม.กันที่มีข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์หลายฉบับวันนี้ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนะฮะแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในแต่ละกระทรวงนะฮะเริ่มจากกระทรวงมหาดไทยก็มีรายงานว่า บิ๊กป๊อกนะฮะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีมหาดไทยเข้าไปนั่งทำงานในกระทรวงเมื่อวานนี้ไม่ถึงสองชั่วโมงนะฮะ
ครับ
มีการเซ็นคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยนะฮะมีอธิบดีแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดย้ายสลับกันไปสลับกันมาคือยังไม่นิ่งนะครับต้องรอผลการประชุมครม.วันนี้นะฮะว่าถ้าเข้าวันนี้แล้วจะออกมายังไงนะฮะแต่ว่าที่คาดการเอาไว้นะครับ
ครับ
คาดการไว้ในกระทรวงมหาดไทยนะฮะระดับอธิบดีนี่ก็จะมีเพียงแค่คนเดียว ที่จะถูกย้ายนะครับคือคุณพีรศักดิ์หินเมืองเก่าเคยได้ยินชื่อนี้นะพีรศักดิ์หินเมืองเก่านะฮะ
อืม
จากอธิบดีกรมที่ดินนะครับก็จะ ถูกโยกไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยโดยคนที่จะมาแทนก็คือคุณอภินันท์ ซื่อธานุวงศ์นะฮะมาจากนครศรีธรรมราชโอ้โหข้ามห้วยมาไกลเลยนะฮะส่วนตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆนะครับก็จะมี คุณจักรินทร์เปลี่ยนวงจากผู้ว่าสุโขทัยมาเป็นผู้ว่าพิษณุโลก คุณระพีผ่องบุพกิจจากผู้ว่าพิษณุโลกก็จะมาเป็นผู้ว่านครสวรรค์ คุณสุรพลแสวงศักดิ์นะครับผู้ว่าสิงห์บุรีก็จะเป็นผู้ว่าราชบุรี คุณนิสิต จันสมวงศ์จากผู้ว่าราชบุรี นะครับไปเป็นผู้ว่า ภูเก็ต แล้วก็คุณอภิชาติ โตดิโลกเวชจากผู้ว่าแพร่มาเป็นผู้ว่าพระนครศรีอยุธยา คุณวันชัยโอสุคนทิพย์จากผู้ว่าอุทัยธานีมาเป็นผู้ว่ากาญจนบุรี คุณชื่นชมบุญญาศาสตร์จากผู้ว่าสมุทรสงครามนะครับก็ขึ้นไปเป็นผู้ตรวจ แล้วก็คุณไมตรีอินทุสุดจากผู้ว่าภูเก็ตมาเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ ส่วนจังหวัดยะลาเนี่ยคุณเดชรัตน์ สิมรัตน์นะฮะก็จะมาเป็นผู้ว่านครศรีธรรมราชและคุณวิเชียรจันทโนใหม่ผู้ว่าเพชรบูรณ์คาดว่าจะมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิอันนี้ของกระทรวงมหาดไทยนะ
ครับ
ยังมีอีกหลายกระทรวงอย่างตำแหน่งใหญ่ๆอย่างกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับ ตำแหน่งปลัดว่างลงนะฮะมีชื่อว่าคุณนคร ศิลปอาชาจากอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ก็จะขึ้นมาเป็นปลัดกระทรวงแรงงานนอกนั้น ข้าราชการระดับระดับเก้าระดับสิบทั้งในกระทรวงสาธารณสุขนะฮะกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุตสาหกรรมก็อยู่ในเป้าหมายที่จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายภายในเดือนนี้แหละนะฮะถ้าไม่เข้าครม.อังคารนี้ก็ต้องเข้าครม.อังคารหน้าเพราะเหลืออังคารหน้าก็เหลือเป็นอังคารอังคารสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะในการประชุม คณะรัฐมนตรีแล้วก็ต้องแต่งตั้งโยกย้ายภายในสามสิบกันยายนเนื่องจากหนึ่งตุลาคมก็จะเป็น วัน เริ่มต้นการใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับอ่าอันนี้ก็คือในแต่ละกระทรวงนะฮะเดี๋ยวต้องตามกันต่อนะครับ
ครับ อ่า ครับ มาเรื่องนี้บ้างนะครับ ความคืบหน้าเรื่องกรณีชายชุดดำนะครับที่ถูกจับกุมได้ว่าเป็นผู้ใช้อาวุธสงครามก่อเหตุในเหตุการณ์วันที่
ครับ
สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ
ครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ปรากฏว่ากองปราบปรามโดยรองผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับ พันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูล
ฮะ
เปิดเผยนะครับ บอกว่าคณะพนักงานสอบสวนกองปราบปรามล่าสุดได้สรุปสำนวนคดีกลุ่มชายชุดดำใช้อาวุธสงครามก่อเหตุ
ครับ
ในช่วงการชุมนุมวันที่ สิบ เมษายน ห้าสาม ส่งฟ้องต่ออัยการกองคดีอาญาแล้วนะครับ การตั้งข้อหาเนี่ยก็คือข้อหาร่วมกันมีและใช้อาวุธปืนเครื่องกระสุนวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถอนุญาตให้ครอบครอง
ครับ
และข้อหาพกพาอาวุธปืนและวัตถุระเบิดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
อืม
พันตำรวจเอกประสบโชคบอกว่าคดีนี้เป็นคนละส่วนกับคดีการสังหารพลเอกร่มเกล้าทุวธรรม
ครับ
โดยคดีนี้เนี่ยเป็นการดำเนินเฉพาะคดีอาวุธสงคราม
ครับ
อ่าเป็นคนละส่วนกับคดีที่อยู่ใน ดี เอส ไอ นะครับ
ฮะ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดแล้วก็เพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับ ได้มีการเปิดเผยด้วย บอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังติดตามจับกุมตัวอยู่ คือคนร้ายผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยแปดคนนะครับจับได้แล้วห้าอ่าเสียชีวิตไปแล้วหนึ่ง
ครับ
ก็ยังเหลือลอยนวลอยู่สองคน
ครับ
ก็ยังติดตามจับกุมตัวอยู่นะครับขณะนี้การติดตามอีกสองคนเนี่ย ได้มีการส่งชุดสืบสวนประสานร่วมมือการทำงานกับทหารด้วย
ครับ
ในการสืบสวนติดตามจับกุมใครมีเบาะแสเนี่ยก็สามารถแจ้งมายังกองปราบ หรือแจ้งที่ตำรวจหรือทหารก็ได้จะได้เร่งรัดจับกุมนะครับ
ครับ
รายละเอียดในสำนวนนิดนึงเติมให้ท่านผู้ชมจะได้รู้ลึกลงไปอีกหน่อยนะครับ พันตำรวจโทพงศวัยแช่มลำเจียกพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษ ได้นำสำนวนการสอบสวนจำนวนสองแฟ้ม รวมเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแผ่นโอ้โหตัวเลขนี่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแผ่นนะครับ
ครับ ฮะ
พร้อมความเห็นที่บอกว่าสมควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งห้ารายที่จับได้แล้วนี่นะครับห้ารายสมควรสั่งฟ้องสำนวนรายละเอียดเนี่ยมีถึงสองแฟ้มเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแผ่น
ครับ ครับ
ส่งไปให้อัยการสำนักงานคดีอาญาคือส่งมอบให้เลย
อืม
นายกมลธรรมเสรีกุลอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาเพื่อพิจารณาสั่งคดีต่อไป
ครับ
เบื้องต้น ทราบว่าอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาได้จ่ายสำนวนไปให้อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาสี่ เพื่อพิจารณาสำนวนคดีดังกล่าวโดยอัยการได้ตั้งคณะทำงานและกำหนดวันนัดฟังคำสั่งคดีอีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้สำนวนเนี่ยไปถึงมืออัยการแล้ว
ครับ ครับ
แต่อัยการจะสั่งคดีอย่างไรจะพิจารณาอย่างไรเนี่ยตามที่อัยการคราวนี้
ฮะ
ส่วนการตามผู้ต้องหาที่ลอยนวลอยู่เนี่ยเป็นหน้าที่ตำรวจและทหารกำลังช่วยกันตามอยู่พูดอย่างง่ายๆนะครับส่วนคนที่ถูกจับได้แล้วตอนนี้ก็ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเจ้าหน้าที่ได้ไปฝากขังไว้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในคุกผู้ภาษาชาวบ้านก็จะเบิกตัวมาสู้คดีไป
ครับ ฮะ ส่วน ส่วนผู้หญิงก็อยู่ทัณฑสถานหญิง
ครับ
นะฮะแล้วก็เห็นบอกว่าต้องผัดฟ้องได้สิบ สิบสองครั้งนะ
เหรอฮะ
ฮะถ้าแต่ถ้าหากว่าอัยการยังฟ้องไม่ทัน
อืม หกผัดผัดละสิบสองวัน
ฮะถ้าอัยการยังฟ้องไม่ทันก็ต้องก็ต้องปล่อยตัวแต่น่าจะทำทันนะ
อ่า ครับ อ่า
อัยการอัยการเก่งอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับบางทีเนี่ยวันเดียวส่งไปวันเดียวฟ้องเลยกรณีอาจารย์สมบัติอะไรพวกนั้น
นะฮะ อ่า
นี่นะฮะอ่ะแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมคุณวัชระเพชรทองนะครับอดีตสสประชาธิปัตย์ได้ออกมาพูดถึงเรื่อง
ครับ ฮะ
ชายชุดดำนี้ด้วยโดยคุณวัชระเนี่ยบอกว่าขอบคุณตำรวจนะครับที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ครับ
แต่ในส่วนที่ตอนนี้มีแกนนำเสื้อแดงพยายามที่จะออกมาปฏิเสธ คุณวัชระบอกว่าเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้าก็อยากให้แกนนำเนี่ยยอมรับความจริงและกฎแห่งกรรมที่ทำเอาไว้คุณวัชระเพชรทองได้อ้างด้วยว่ามันมีหลักฐานที่แกนนำเคยปราศัยบนเวที
ฮะ ครับ
ของเวทีของเสื้อแดงเนี่ยนะครับโดยกล่าวขอบคุณชายชุดดำเลยเพราะฉะนั้นน่าจะรู้เห็นเป็นใจอยู่ว่ามีชายชุดดำมาก่อเหตุ
ฮะ ฮะ ครับ
อันนี้คุณวัชระเพชรทองนะครับส่วนคุณถาวรเสนเนียมก็ออกมาพูดหลังจากที่ออกมาแฉว่าเนี่ยมีชายชุดดำติดต่อ
ฮะ
บอกว่าขอเงินเพื่อแลกกับการ ให้ข้อมูลขบวนการชายชุดดำใครสั่งการอะไรยังไงเนี่ยนะครับล่าสุดหลังจากที่ออกมาเปิดเผยแกนนำนปชก็ออกมาตอบโต้คุณถาวรคุณถาวรก็ออกมาตอบโต้กลับอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
โดยบอกว่าตนมีข้อมูลแน่นอน หลังจากที่ออกมาเปิดเผยสี่ชายชุดดำที่มาพบเพื่อเปิดเผยความลับนี่หลังจากที่ถูก คำสั่งจากนักการเมืองในระบอบทักษิณให้กระทำผิดแล้วเบี้ยวเงินเขาเนี่ยเขาก็มาคาบข้อมูลมาบอกว่าเนี่ยพร้อมเปิดเผยข้อมูลนะมาบอกคุณถาวรคุณถาวรยืนยันนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริง
อืม ครับ
ยืนยันว่ามีข้อมูลที่ต้องเก็บไว้เพื่อใช้ในการต่อสู้คดีให้กับนายอภิสิทธิ์และพระสุเทพ
ครับ
คือสองคนเนี่ยถูกดำเนินคดีอยู่
อืม
และมีข้อมูลส่วนนี้จะเอาไปใช้แน่นอนมีแน่นอนใจเย็นๆอันนี้คุณถาวรบอกนะครับ
ครับ
ไอ้เรื่องที่ตนออกมาพูดแบบนี้เนี่ยพูดจริงทำจริงแน่ถ้าไม่เชื่อกลับไปดูกรณีคดีเลือกตั้งเป็นโมฆะปีสี่เก้า คดีนั้นเนี่ยก็มีพยานที่มาติดต่อที่บอกว่า ทางนักการเมืองในระบอบทักษิณรับเงินมาว่าจ้างแล้วถูกชักหัวคิวอันนี้ก็คล้ายๆกัน
ครับ
ชายชุดดำ ถูกอมเงิน มีการหักหลังชายชุดดำเขาก็ทนไม่ไหวก็มาเปิดโปงตนจำเป็นต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเพื่อปกป้องชีวิตของคนที่หลงผิดและสำนึกตัวได้
ครับ
คือชายชุดดำสี่คนเนี่ยเก็บไว้ ก่อนหน้านี้มันมีชายชุดดำคนหนึ่งชื่อนายยืนยงแปรน้อยถูกอุ้มไปเมื่อวันที่สี่ตุลาห้าสามและถูกนำไปฆ่าที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนกรณีที่สองมีชายชุดดำอีกคนหนึ่งถูกยิงที่สันกำแพงเชียงใหม่เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์ที่ต้องเก็บงำความลับไว้ให้ดีไม่งั้นจะถูกฆ่าตัดตอนพูดง่ายๆอ่า
ครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องสปชนะครับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งเมื่อวานนี้มีการประชุมครั้งที่สองนะฮะที่กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์หรือรหนึ่งพันสี่รอนะฮะ
ครับ
สิบเอ็ดด้านเนี่ยมาสองเอ่อมาทั้งหมดเก้าด้าน
ครับ
ขาดอยู่สองด้านก็คือการเมืองกับด้านสังคมนะฮะ
อืม
ด้าน สื่อสารมวลชนเนี่ยพลเอกนพดลอินทปัญญา
ครับ
นะท่านเป็นประธานก็บอกว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีน
คนสมัครน้อยสุดนะฮะคน
ห้าสิบคนเคาะแล้วประชุมครั้งที่สองจบเลย
ครับ คือได้ห้าสิบชื่อมาแล้ว
ได้ห้าสิบชื่อมาแล้วนะครับด้านสื่อสารมวลชนอาจจะมีชื่อสันติสุข มะโรงศรีอยู่ด้วยก็ได้นะฮะ
ไม่มีครับ
เอาเลย <laughs> คือยืนยันไม่มีบล็อกโหวตนะครับไม่มีการฮั้วกับใคร
ครับ
ยุติธรรมที่สุดเพราะกรรมการสรรหาทุกคนทำตามนโยบายของคสช.แล้วก็ยึดหลักโปร่งใส
อืม
ส่วนด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเมื่อวานนี้คุณหมอเจตศิรธานนท์นะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับท่านเป็นคณะกรรมการสรรหาสบช.ด้านสาธารณสุขสิ่งแวดล้อมท่านก็บอกว่าห้าสิบรายชื่อของ ด้านที่คุณหมอเจตดูแลอยู่ได้แล้ว
ครับ
ได้ครบแล้วไม่มีปัญหาแต่ประการใดนะฮะดังนั้นก็จะเหลืออยู่แค่ด้านการเมืองกับด้านสังคมเท่านั้นเองนะฮะรอวันที่สิบเจ็ดกันยายนคุณหมอเจตบอกว่าจะตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะส่งนะครับให้คสช.ได้คัดเลือกโดยจะ
อืม
สิบเอ็ดด้านนี้ก็ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนนะฮะเช่นเดียวกับอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยนะครับประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติในฐานะท่านเป็นประธานคณะกรรมการสรรหาด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมด้วยนะครับท่านก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกสิบเอ็ดด้านเข้าวางหลักเกณฑ์เอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับต่างจังหวัดก็เสนอมานะครับสิบเอ็ดด้านก็เสนอไปแล้วก็ให้คสช.เขาคัดเข้าใจคาดว่านะครับคาดว่าจะนำรายชื่อนะครับ
ครับ
สมาชิกสภาปฏิรูปเนี่ยขึ้นทูลเกล้าได้ภายในต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
ครับ
นะฮะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือเสนอชื่อไปที่คสช.
ครับ ครับ
แล้วคสช.ก็จะเลือก
ครับ
ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบบจังหวัดไม่ว่าจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆรวมกันไม่เกินสองร้อยห้าสิบคน
ครับ สองร้อยห้าสิบคน
นะครับ
นะฮะ
คุณภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.ก็กำชับคณะกรรมการสรรหาว่าอย่าไปเปิดเผย
ครับ
ชื่อของคนที่เลือกมาห้าสิบชื่อเกรงว่ามันจะมีความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้นอาจจะเกิดการวิ่งเต้นหรือเกิดการกระทำอื่นๆที่ไม่เหมาะสม
ฮะ ครับ
ก็ขอให้มีความ ตระหนักในเรื่องนี้เป็นพิเศษ
พี่ก็หาดูหมดแล้วนะทุกฉบับนะฮะไม่มีฮะ
ครับ เดี๋ยวไปแงะนะฮะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ไม่มี สงสัยอาจจะหลุดวันนี้นะ
ครับเอาละฮะหมดเวลาแล้วฮะ
หมดเวลาพอดีนะครับเราสองคนและทีมงานนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ